Ay, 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 I got the baddest bitch in my town. I had her jumping like a countdown. I told her look at all this money, wow, she's so thick, so I hit her with a bust down. I been making all this money.
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า
Trespass, A C T two, Beta.
เปล่า Trespass น่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็ ค่อนข้างน่ากลัว เพราะว่ากูมีกรีดนะครับ คลิปนี้ <laughs>
คุณน่ะอยากลองชิมตะกั่วไหมครับ
โอ้ยเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
Secret
โอ้โห
Crash หนึ่ง
โอ้โอ้โอ้
ผักบด
cutscene มันเป็น cutscene เป็นคา
โคตรเท่จังอะ
นี่
สวย
วาด
แล้ว
นะเว้ย
โหมด
ทำไมกูมานอนอยู่ด้านนอกเนี่ย
เกมเนี้ย
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวกูกูเป็นเกย์กู
โอ้ย กูนอนซ้อนไอ้ไอ้
มาน้อง
เป็นเกย์
ไอ้ไอ้มึงใจเกเรกับกู
กูเป็นเกย์
เฮ้ยถ้าอยาก
เปล่าเนี่ย
fast mode กดตัว P Enter
โอ๊ย
ใช้ใช้
คนคนคน
fast mode ดีกว่า
มันฟ้าผ่า มันเป็น cutscene ฟ้าผ่า
เออคน
เกย์เกย์เป็น
มาตามมาทุก
เออแป๊บนึงนะเมาส์
เกย์
คนตามมา
แม่งช้าชิบหายเลยกูปรับเมาส์แป๊บ
เราเป็นเกย์เราเป็นเกย์เราเป็นเกย์
ไอ้ไอ้แม่งใจเกเรกับกู
ทำไมวะ
วิ่งได้ไหมมึงมึงนอนทีเดียวกับกูมึงยืนมาซ่อนทับกู
ไอ้เหี้ย
อันนี้ง่าย
เฮ้ยรอกูหน่อยดิกูกลัว
แอคไอไอ
ตา
ไอ้พวก
Secret หนึ่ง
กล้อง
อยู่หลังเลย
ง่าย
ตากล้องกูอยู่ท้ายๆเลยนะเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก มันไม่มีอะไรหรอกบอกไว้ก่อนว่ามันไม่มีอะไรหรอก
เราเราจะทิ้งไอ้พวกนี้คนเดียว
แบบนี้เหมือนพี่พีเล่นแล้วเลย
เราจะทิ้งไอ้พวกนี้คนเดียว
ยังไงที่ภูมิเล่นแล้วแต่ว่า
เฮ้ยใครก็ได้
X สองเอ้ยไม่ใช่ X สองดิ
แอคสองพี่เขายังไม่ได้เล่น
ไอ Secret สองมั้ง ใช่
รอคน
อ้าค้าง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 โอเคมาแล้วมาแล้ว
รอคนนี้ ไปตรงบ้านก่อนไปตรงบ้านก่อน
เอากูอยู่ไหนเนี่ยกูมาคนเดียวเหรอ
ใช่ เติ้ลเติ้ลเหมือนรู้อะเติ้ลเหมือนรู้อะเติ้ลเหมือนรู้อะ
เฮ้ยรอหน่อยดิ
เฮ้ยรอคนก่อนดิ รอคนก่อน
ไอ้ไอ้มาเร็ว
อะไรเหรอ
ดิ กู
เดินมาดิ
เติ้ลโปหรือเปล่า
รู้เอฟพีเอสเอาข้างข้างรู้
อ่ะ
เอฟ พี เอส
ไอ้เปิดไฟฉายดิ
เดินเบลแก
โอ้มีคนห้อยหัวลงมาเออจ้าเอ๋สวัสดีจ้า
ไปทางไหนต่อ
ตำรวจไง
ว้าว
ตำรวจมันโง่เขาบอกขืนเลยผม
ลงไปเหรอ
ชัดแจ๋ว
ว้าว
เฮ้ยกูรออยู่ตรง
บ้าน
ไอ้ปกติตำรวจเขาบอกขืนปะวะ
ป้ายนะ
เออกูไม่มีความกลัวแล้วแบบนี้
ตูบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวมึงก็รู้
เขาพวกที่เขาอันนี้ก็
กูจะ
ไอ
พก
ไปกลัวแอคสองมากกว่าไอ้เหี้ย
ไอ Secret สองหรือว่า
แอคนี้กูยังไม่กลัวหรอก
Secret สองอ่ะ
แอคสองอ่ะกูจะกลัว
ไอแอ็กหนึ่งแล้วว่าน่ากลัวอยู่ แอ็กสองอ่ะน่ากลัวกว่า
โอ้ยมีเสียงจิ้งหรีดด้วย
หนุมาน
ใช่ แต่ว่าถ้าเป็น Secret สองด่านนี้ก็สนุกนะ
เฮ้ยโอ้
อะไรไอ้
จุดไฟให้ผีแม่งมา
ไอ้ไอ้ค้าง
เขาดูด
มา
ประตูระเบิดไม่ ได้
We need a key to open the door
เดินเดินเดิน กลับมาทางเดิมกลับกลับมาทางเดิม ไม่กล้าไปว่ะ
กูกูไม่เดินนะ ถ้าเปิดเดินนะ
กลัวระเบิด
กลับไปทางเดิมไหม
มันยังมีผีอ่ะ นั่น
ว้าว
แล้ว
น่ากลัวจัง
เฮ้ย
<laughs> ท่อนตัวไอฉากตรงนี้กูไม่เคยดูด้วยนะ
แล้ว
ต้องเก็บทุกคนไหม
คืออะไรอ่ะ
ทางเดิม
ทำอะไรมาวะ
เก็บคนเดียวก็พอใช่ไหม ไปเลย
เฮ้ยใคร
กลับทางเดิม
เฮ้ยกลับมาหน่อย
ทางไป
เฮียเสียงเฮียเดินวะ
เปิดปิดไฟรัวๆ เฮ้ยเฮียไอ้เฮียตกใจหมดเลย
เฮ้ย
กูเคยคงไม่มีอะไรทำวะ
เฮ้ย
ดุ้งเลยเฮียกูดุ้งเลย
กูกูแบบ เดินมาแล้ว
กูอยู่คนเดียว
ขนาดช็อตเฮ้ยไอ้เฮียนี่กูกลัวกูจำได้แล้วนะแต่กูยังดุ้งเลย
ที่กูดุ้งเพราะว่ากูเปิดเสียงดังชิบหายเลยเว้ย
คือกูอยู่คนเดียวทุกคนไอ้คนน่ากลัวอะ
มึงอะหลังมึงอะ
เงินไม่คงมา
ว้าว ไอ้เหี้ยมีตัวเหี้ยลากคนไปแดก
มันไปเชือกเป็นเชือก
เฮ้ยแล้วทำไมมึงเดินเร็วกว่ากูวะเติ้ล
คือกู
เปิดโปงไง
ไอ้เหี้ย
คือกูแบบกูไอ้ไอ้ที่ผี
เดินโคตรเร็วอ่ะ
โอ้ข้างๆกู
ผ่านเมื่อกี้แม่งกูจำมาบ่อยแล้วนะแต่เสือกแบบเสือกยังหลอนอยู่เลย
กูไม่ได้หลอนนะกูดุ้งซาวไอ้เหี้ย
เออใช่ไงกูดุ้งซาวกูไม่ได้หลอนผีอ่ะกูดุ้งซาว
กูอะดูเขาไอ้เหี้ยกูดูกูดูผีไม่ใกล้กูซัก
แบบเมื่อเช้ากูเล่นยังขนหน้าแข้งลุกกว่านี้อีกเว้ย
นี่แหละใครใครเป็นตัวเปิดโดนนะโดนผีอ่ะผีมันจะอยู่
เอ้ยแป๊บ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 อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
ถอดหูฟังครับ
ขอเบาเสียง ปึ๊บโอเคเบาลงมาหนึ่ง
เอาเลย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 ถอดหูฟังอยู่
เอาเลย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 
ไว้
<laughs>
วะ
กูถอดหูฟัง
กูดุ้งเล็กน้อย
กู
เมื่อกี้
ดุ้งเล็กน้อย เฮ้ยยังยังยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่
เมื่อกี้กูถอดหูฟัง ไปเติ้ลเติ้ลเหมือนดูมาเลยอ่ะไอ้เหี้ยเติ้ลรู้หมดเลยอ่ะเติ้ลเหมือนดูมา
ไอ้เต้นนายดูมาปะเนี่ย
เฮ้ย
ใช่เรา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 ไม่ดูมาตอนแรก
ต้นมึงไม่กลัวผีเหรอ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ There is no
มันต้องไปหากุญแจมึงต้องไปหากุญแจ
ต้องไปเอาโคบาก่อน
What อืมใครที่อยากอ่านซับนะครับเดี๋ยวแปลไว้ให้
แจมอยู่
สักชาติหน้า <laughs> โอ้ยอ้าวกูโดนอะไรอ่ะ
อะไร
สีนะสีนะสี
กูโดนอะไร
เราแดด
เอ้ยระวังนะถ้าเข้าห้องนี้ไปก็มันจะบึ้งนะ
ด้าน
เฮ้ยว่าไง
แบงมาต้น
บนมีแต่
เฮ้ย กูได้ยินเสียงอะไร
เย็นใครอ่ะ
เสียงอะไรวะ
เย็นใครเย็นใคร
พี่หันมึง
ไม่ไม่ใช่มันเป็น cutscene cutscene เข้าห้องห้องนอน
เสียงผี มันอยู่ด้านบน
โอ้ยตกใจหมดเลย
ให้มันลงไปชั้นล่างได้มันลงไปชั้นล่างได้ แต่ไม่
แต่ไม่
ลงชั้นล่างได้เหรอ
ฝั่งเนี่ยผีเนี่ยผี
ไหน โอ้ตากล้องตากล้องฮึบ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  อ้าว
พี่มันคือแล้วนะ
กูกูอ่ะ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 
ใช่ เนี่ย
กูอ่ะ
เอามึงตาย
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งกูกำลังเดินออกไปแล้วกูโดนเลยไอ้เหี้ยโอ้กูเลยสี่รอบพวกมึงบุกเลยนะ
ขึ้นมาหันหลังมาหันหลังมา
ไอ้เจ้าอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
หลัง
นี่ไง
อยู่ตรงนี้ เอ๊ะอยู่โคตรไกลมองไม่เห็น
ทำไมวะ
ไปหาครูบาได้เลยครูบาสปาวละ
หาครูบาหาครูบาหาครูบา ครูบาฟ้า
I can my hand อ๋อ
ผีอยู่เนี่ย
ครูบามันเพิ่งสปาวตอนเนี้ย
โอเค อยู่ชั้นสองแน่นอนชั้นสองกูว่านะ
ไม่ใช่ไง เฮ้ยกูจำ ผีเหี้ยผีแม่ง ทำเหี้ยอะไรวะผีอะ
โอ้ย
<laughs> ตรงไหนวะ
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ก็อ้อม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  <laughs> เปิดปิดไฟใส่
ตาเอ๋
ซุปเปอร์ตาซุปเปอร์สตาร์
เออไปเร็วเลยทำอะไรอ่ะ ทำอะไรรีบๆทำอ่ะทำอะไรทำอะไร
แล้วโคบาอยู่ตรงไหนอะ
เอ้ยกูรอให้อยู่รอให้อยู่
ทำอะไรทำ
โคบาอยู่ไหนอะ
หน้าตาคนตีมาก
ด้านหน้าเหรอ
กูรอให้อยู่เอาเลยเอาหาเลย
นี่ไง
นี่ไงเ
หาเลย
นี่ไงเจอแล้ว
จอละ เก็บดิสวย
เดี๋ยวเราไปงัดกุญแจให้
กุญแจอยู่ไหน
นี่แม่ง
แล้วกุญแจไปทางไหนอะ
ปีนผีแม่งสนุกว่ะ
ไปทางไหนอะเกอร์
กุญแจอยู่
ข้างล่าง
อยู่หน้าห้องอยู่หน้าห้องโคสาย
อ๋อเอากูได้คีย์มาเอาคีย์
ข้างล่างข้างล่างได้ได้ได้คีย์ละ
เอ้า
อะไรนี่
เอาไปที
กูได้คีย์มา
เอากูได้คีย์มา
ลงห้องละ
งัดกุญแจ
ลงชั้นใต้ดินลงชั้นใต้ดินลงชั้น
ลงลงข้างล่าง
ไอ้เหี้ยกูโดนเฉย
ใต้ดิน
ไอ้ต้นมึงไม่บอกกูว่า มึงไม่บอกกูว่าเพื่อนกูโดนเลย
มารับผมออก
เอากูไม่รู้ กูเดินมากูเห็นมึงทุกคน
ผมอยู่ไหน
กูได้นี่กุญแจอ้าวโคบา
ผมมานี่มานี่มานี่ ได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้วตามมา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 
อ้าวกุญแจหาย
เอา
เออกูเปิดห้องแล้วนะ
แล้วออก
เออเออ
แล้วออกอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยผมเข้า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออเร็วแล้วยังไม่เข้ายังไม่เข้า
เสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
เองเอง รีบมา
ลิขสิทธิ์ไหมอ่ะ
ไม่
มันอยู่ไหนวะ
ฮึบ
ช้างนี่อะไรที่กูเกลียดที่สุด
รีบไปรีบวิ่งพก มึงรีบวิ่งรีบวิ่ง
ผมรีบวิ่ง รีบวิ่งรีบวิ่ง
ทำไมวะทำไมต้องรีบวิ่งเสียงเหี้ยอะไรฉากนี้กูไม่เคยดู
ข้างหลังข้างหลังนี่
เสียงเหี้ยอะไรเสียงเหี้ยอะไร เสียงอะไรเสียงอะไร กูวิ่งตรงอย่างเดียวเลยเหี้ย
ผีมันสปอตตั้งหลังซะแล้วก็วิ่งไล่หลังเว้ย
อ๋อ
จริงๆอ่ะอีกคนนึงมันไม่ต้องเข้าก็ได้แค่เข้าคนเดียวก็พอไม่โดนผีฆ่าก็ไม่เป็นไรนี่ไงเซ็กเควสสองอ่ะ
อ้าวกูเข้าแล้ว โอ้ X สอง X หนึ่ง Quest Square สอง
อ่านว่าเฮียอะไรวะไม่รู้อะ สแควชอะไร
อะไรอะ
ก็วิ่งได้แล้ว
สักอย่างอ่านไม่ออกให้
อันนี้วิ่งได้ทางนี้วิ่งได้ละ
ต้องให้เกิด
left โอ้วิ่งได้แล้วโอ้มีวิ่งนี่กูรู้สึกไม่
นี่แหละ
นี่แหละ
ปลอดภัย
ช้างนี่แหละ
ผีนี่คืออะไร
นี่ยาก
หนุมาน
อันนี้ยาก
ไอ้เกอร์หนุมาน
หนุมานเหรอ
เออฮันผีผีวิ่งเร็วมาก
เฮ้ย ตากล้องน้ำมือตากล้องน้ำเกิดจำฉากนี้ได้
ตากล้องนำแม่มึงอะไอสัตว์ พวกมึงนำดิว่าตากล้องไม่อยู่
จำฉากนี้
อ๋อหนุมานคือไอตัวเหี้ยนั่นเหรอ
แหละ จุดไฟจุดไฟแล้วผีจุดไฟแล้วผีจะมานะ
ใช่
อะไร
เนี่ยจุดอันเนี้ย
ไม่ได้อะไรมาวะ
ผีว่าชอบไฟผีชอบไม่ชอบไฟ
เดี๋ยวกูได้เข็มทิศมาคืออะไร
อะไรอะไรมาวะ ไอ้กิ๊บ
อะไรไม่รู้
ไม่มันไม่เกี่ยวนี่นี่เราจำของได้อยู่อยู่หลังนี่อุ้ยเฮ้ยกูโดนผีดึง
ฮะ
ออกไปไหนแล้ววะ
เอ้ามึงหาย
โดนผีดึงคุณ
ขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
ที่บ้าน
ทำไม
อะไรเหรอ
ทำไมทำไม
โอ้ยไอ้มึงจะปิดหาพ่อมึงอ่ะ
อะไรกันอ่ะ
จุดดิ อยากเห็นอะ
เอาไอ้ไอ้ ไอ้สัตว์ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยมึงทำเพื่ออะไรวะไอ้
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไหนกูอยากเห็น
ให้ทำอะไรต่อ ทำอะไรต่อ
ฮะฮะต้องไปที่รถเว้ย
รถอยู่ไหน
ไหนจุดไฟแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
ไอ้ผีมันยังไม่ล่าหรือเปล่าเพราะเรายังไม่ได้ไปหารถหรือเปล่า
รถอยู่ไหน
ยังไม่หลับ
กูว่าต้องหารถก่อนเว้ยเออกูไปละ
ไอ้เพื่อนผีมาผีมา
ไอ้เหี้ย
เพื่อนมาด้วยกัน
ต่อหน้าต่อตา
หนุมาน
ต่อหน้าต่อตากูตายไอ้เหี้ย กูตายเยอะสุดละไอ้สัตว์ เอากูอยู่ตรงนี้เลย
อุ้ยบอกว่าอย่าอย่าอยู่ใกล้ไฟเว้ยห้ามอยู่ใกล้ไฟ
เหรอ
หลอดไฟอ่ะ
แล้วพวกมึงอยู่ไหนอ่ะ กูอยู่ตรงไอ้บันไดบ้านที่มีสองชั้นอ่ะมาบนนี้ได้
ก้อนก้อน บ่ได้บ่ได้มึงดูมันมาแล้วมันมาแล้ว อนุมา
มันหมาเลยเฮีย ไอ้ไอ้ระวังมันอยู่ใกล้อยู่ไอ้
พงพงพงพวกเราพวกเราต้องไปหาของพวกเราต้องไปหาของ น่าส้นตีนเลย
เออตายแรงจริงด้วย
ต่อยต่อยผีเวร
กูยังไม่โดนเลยเลยนะ
หล่นไปแล้วอ่ะ
มันไปแล้ว
เฮ้ยเจอเจอกุญแจรถเจอกุญแจรถ
มันเหมือนหนุมานเลย
สวย
เจอกุญแจรถ
กูไม่เจอเลยเลยอ่ะ
มันจะอยู่ในบ้านอ่ะเติ้ล
ให้บุ้งในบ้านเรา
เอ้า
นี่นี่
เอ้า
เฮ้ยอะไร
มึงอ่ะ
มันเรียกผมมาเลยแล้วแล้วทำไมไปรับอ่ะไอ้
นี่
Ay. Nowadays I can't love. Tired of dealing with heartbreak and all the fake love. Tired of giving all my faith and then we break up. Try to smile through the pain and think I hate love.